ไปก็จะไปแล้วแต่
เอาครับ ไปแล้วครับ ไม่เห็นเขาไปทัวร์ครับนี่ สิใหญ่ไมโครนี้นะครับของก็เก็บครับกินเขาเร็ว ช่วงนี้ก็เจ้าของหน้าเข้าบ้าน เดี๋ยวไปดับรถ นี่ครับเป็นเจ้าเจ้าสีย่อมมาครับนี่ไม่เห็นหน้าเขาไปจริงๆครับ มุน ตีมุนมัดเลยนี่ นี่ ง่ายรถนี้ครับ ปลาเราเลยครับปลาเราพลาดนี้ครับ <laughs> มารอมารอดินหน้าเขาแล้ว ง่ายรถนี้ครับ
ตั้งไว้ตั้งไว้
<laughs> อันนี้หน้าหน้าคนละเจ้ากันครับนี่อันนี้เจ้าหนึ่ง เบิ่งเขา <laughs> เฮ้ยจงมาแล้วครับนี่ เว้ยเขาจะปล่อยน้ำเลยเหรอนี่ นี่ก็อย่าหาทำครับอย่าหาทำครับเฮ็ดแบบนี้ บ่ได้ครับเบิ่ง ให้นี่ก็โกยขึ้นมาเฮ็ดทางสิครับเบิ่ง โกยมากโกยมาเฮ็ดทาง อันมูเรียเก็บของถ่าแล้วครับเจ้าของหน้าบ่อยู่ครับ นี่ ย้ายรถหนีแหละครับแล่นบ่ได้ครับ ย้ายไปหมู่บ้านอื่นครับ แต่ตัวนี้ก็ พุ่นตั้งคุณก็ไปขุดไว้ครับที่จริงมาหลอกหน้าครับแต่ว่าไปขุดลง ขุดเอาด่านมาปูทาง มันนี่ก็รถแล่นบ่ได้ หนีครับอพยพหนีนะครับนี่ มากันหลายทีมงาน ตามสูตรครับ รถเกินคนคือเอา หนีครับหนีตามสูตร มองลงกับไปเทจองไว้จองไว้ครับเจ้าของดินก็ด่าแล้วครับเจ้าของทีก็ด่าไปแล้ว เทไปเที่ยวสองเที่ยวแล้วก็หนีครับ ไปเทจองไว้นะมันไกลนะ ก็มาหาแลนด์มันใกล้ๆอย่างเขาไปเอาขั้นอื่นครับสลัดครับ นี่ครับบ่ยอมครับ เจ้าของทีบ่ยอมครับให้มาแก้ให้ไหมครับไม่ให้หนีครับบอกพ่วงกันแล้ว ประกาศทายครับตอนเขาด่ากันครับมันด่ามาอีก เขาบอกว่ามันแลนบ่ได้มันแลนบ่ได้ครับสีนี้เขาครับนี่ บุกต่อครับ
ไป
อืม
อายุ ที่มารถไหน แล้วเจอทา ทาผมรู้แล้วเด้อ
เอาละครับต้องรับผิดชอบครับคุณ ต้องเลี้ยงคิวกันมีญาติกันไปเอาดินแล้วครับหกขั้น มันยอมครับต้องลอกต่อครับต้องสู้ให้เพิ่นเห็นครับว่า มันเฮ็ดบ่ได้อีหลีครับสั่นหมู่บางคนก็บ่เข้าใจครับ ซ้ำนี่มันได้อยู่ได้อยู่จังซี่แหละครับ นั่น มุนแล้ว ได้มันได้อยู่แล้วถ้าเบิ่งบัดเวลามันออกบ่เด้อบัดนี้ นี่ เดี๋ยวเขาจะไปแข่งกันจมครับ เอารถเถาแก่ก่อนครับรถเถาแก่ เดี๋ยวเจอรถเถาแก่ก่อน จีอยู่ขึ้นจีตายครับ เฮ้ยมั่นใจป่ะนี่ เพื่อนนะมั่นใจ มั่นใจเดี๋ยวมาเบิ่งที่นั่งไงเบิ่งท่านนี่สิรอดป่ะนี่ บูด โอ้ยดินเบิ่งดินเนี่ยจนน้ำสิออก ผู้ใดออกก่อนรอดก่อนไผออกหลังรอดหลัง เก้อเก้อเอารถไถมาเก้อ ดินมันนุ่มไปเบิดแล้วครับนี่เปียก อืมมันเป็นคือหนังหมูแหละครับ นุ่มนับนุ่มนับอยู่ อืบ อืบ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ขั้นไหนรุ่นไหนแห้งมาแห้งอันนี้ครับ หก เอช แอล ครับ เครื่องไทยแปดสามเก้านะครับนี่ เกียร์คือว่า ล็อกเจ็ดเกียร์ นี่ขั้นนี้ผ่านครับ แต่ว่าดินนี่นุ่มนับนุ่มนับตลอดเลย นวมแห้ง เดี๋ยวมาเจอเมกาครับ เจ โอ เจ็ด อี มาแล้วนี่ มีฮีโน่มีอีซุ เบิ่งคันใดสิรอด คันรุ่นไหนไปบ่ได้คือว่าจะซื้อครับ พิสูจน์ให้เลยนี่ อันนี้ เจ็ด อี ครับเฟื่องไทยนี่สิบเอ็ดครับ ก็เออยองไปยองไป อันผู้ได้ยองผู้นั้นในปูทางครับนี่ครับเบื้องทางครับ มันนุ่มหมดแล้วเนี่ย นุ่มแล้ว เฮ้ย เคยเอาศาสตร์ไปปูทั้งเฟี้ยงมาครับนั่นแหละ ข้อมูลซึกเดียวกันพูดอ่ะเฮ้ย เอ้ย มาคันนี้รอดแล้ว บักคันไทยๆเด้อ ตัวนี้ หก เอ็ม หกหนึ่ง อะมีครับ ฟูโซไฟเตอร์ อันนี้ล็อกกี้ครับ หก เอช แอล คือกันเกียร์ตัวเดียวกันกับเสียเบียร์ครับ อย่ามาเลี้ยวหนีไปพุ่น แอบแอบ เฮ้ยมึงมันหนุ่มแห้งเลยพูดนะ โอ้โหฝานไม่เลยโอ้โอ้ นั่งเจ็บ เจ็บ โอ้ว่างยาขั้นหลังแล้วครับคันนี้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนนี่เปิดมาเบิ่งอีก นี่เบิ่ง หก เอ็ม หกหนึ่ง ครับ สองร้อยยี่สิบห้าแรงม้า ฟูโซไฟเตอร์ ตัวนี้ราคาถือครับ ลดราคาถือ แต่ว่าแรงมาบ่ได้ต่ำเลย คันนี้หกแสนกว่านะครับ หกสิบหก อันนี้ก็คือว่าถ้าแล่นเร็วบ่ได้นะครับถ้าแล่นเร็วก็ซ้ำไปกระแทก ในทางมันเป็นหลุมครับ มันต้องคอยข้านรอบตรงไหนครับนี่ คนขาวอยากช่วยแล้วนะ นั่นนะ มาแล้วครับนายยักษ์สองขั้นไล่ด่ากันแล้ว รถดินรอบมันต้องได้นะครับรอบมันต้องพอดีครับ ถ้าเป็นโรโบคอปเดิมๆนะครับมาจาก เอ่อมาจากอูมาจากลานนะครับแนะนำเลยครับไปเปลี่ยนเฟืองถ่ายก่อนครับ ก่อนที่เฟืองถ่ายมันจะแตกว่าสั้นครับ บอกเจ้าของอูเลยครับ ผมขอเอาเฟืองเก่า เก้าสามเก้าก็ได้หรือว่าหันอยากได้เนี่ยก็สิบก็ได้ครับส่วนมากโรโบคอปเดิมๆมาอาจจะเป็นสิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง มันเรียนมาได้ครับมันเร็ว โรบคอปล้างถนนนี่ ขั้นของเสียเสียรามเนาะ หก เอช เค ถ้าเป็นเฟืองสิบสองครับ สำหรับอีซูนะเก้าพอดีครับ เก้าสี่หนึ่ง เก้าสามเก้าประมาณนี้ครับโรบคอป เพราะว่าถ้าเป็นอีซูปั๊มสายส่วนมากอะ ของเซเบียกะนี่ครับแปดสามเก้าครับลงโตครับ ลงโตสำหรับเอ่อเกียร์แปดรอบสอง มึงล่วงแน่ฮีโน่ ฮีโน่มึงล่วงแน่ <laughs> มึงดินดินมันหนุ่มไปหมดเลยครับมึงดินครับมึงสังเกตดินครับพูดอ่ะ มันนิ่มไปหมดเลยนะ อันนี้ไปไล่เฟืองถ่ายมาใหม่นะครับเนี่ย เออ นี่ ในซ้ำนี่นะครับ เดี๋ยวนายยักษ์สุดท้ายครับขั้นขาวครับ ขั้นนี้สอใจเย็นครับ ช่วงนี้มือละสิบห้าเที่ยวก็ยากครับเพราะว่าทางมัน เปียกอยู่ครับมันแฉะ ดินมันบ่แห้งพอ แล่นบ่ได้ครับแล่นยาก หักน้ำมันเหลือมือละพันกับบุญแล้วครับเดี๋ยวนี้ มันฝืดครับต่อแก้กับเมื่อยครับ เมื่อยต้องแล่นหาบอ ต้องไปเคลียร์บอเคลียร์หยังอีก นี่แล่นหาบอมาหนึ่งสองสามบอเลยครับนี่ บอนี่ก็บ่ได้ บอสิย้ายไปอีกก็สิบ่ได้อีก มานี่สิย้ายบ่ย้ายบ้านนะครับมันบ่แม่นง่ายๆครับ คันไปก็สมมุติว่าตอนนี้ก็ช่วงปลายปีเนาะปลายเดือนนำบัดนี้ ลำบากเรื่องตำรวจอีกครับ นุ่มหมดเลย นี่ เบิ่งดินครับ สังเกตดิน นี่ มันค้ำกระโปงแล้วเห็นบ่นี่ นี่นุ่มไปหมดเลย ถ้าแล่นอีกผู้ละรอบเนี่ยก็เรียบร้อยครับจบ ทางเละไปเลย เฮ็ดหยังกันยากครับดินก็หายากไปหนา แต่ว่าดินราคาถูกไปหนานะครับบ่ดินนี่หายากไปหนาดีบ่ดีอาจจะได้ซื้อดินซื้อหยังไว้อีก นี่ป้าเราก็ต้อง เบิ่งสัมภาระครับเดี๋ยวจะรถไถเดี๋ยวจะมอไซค์เดี๋ยวจะเครื่องครัวเดี๋ยวจะรถน้ำมัน เบิ่งเขาครับเขานับเงินมือละหมื่นครับแต่ว่า ภาระเขาขนาดไหนครับ เมื่อเช้าไปแต่ตีห้าครับไปซื้อน้ำมันมาหนาว เอาต่อสู้กันฟังครับ พบพ้อกันครับสวัสดีครับ